ค่ะ ชื่อนางปิยภัสสร์ อยู่สุข ผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดเที่ยงบริการค่ะ ต้องย้อนไปเมื่อประมาณสักเกือบ30 ปี ตัว ดิฉันเองเนี่ยทำงานรับราชการอยู่ที่สำนักงานเทศบาลเมือง sawankhalok แล้วต่อมาก็ได้แต่งงานกับสามีซึ่งคุณอภิรัตน์อยู่สุข เป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดเที่ยงบริการอยู่ก่อนแล้ว แล้วมาช่วยสามีทำ โดยที่ตัวเองเริ่มต้นจากเป็นพนักงานหน้าร้านช่วยเหลือน้องๆหน้าร้าน ซึ่งอยากเรียนรู้ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วก็เรียนรู้ด้านออฟฟิศข้างในว่า ต้องสั่งสต็อกอะไรของอะไรยัง เพราะเป็นธุรกิจของครอบครัวทางสามีอยู่แล้ว เราก็เลยสานต่อให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ เปิดปั๊มน้ำมันมาประมาณ 50 ปี แต่ตัวของดิฉันเองเนี่ยทำประมาณ 28 ปี เพราะเราเป็นรุ่นที่ 3 ค่ะ ลูกค้าก็มากพอสมควรค่ะ ที่ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าท้องถิ่นที่อยู่ในอำเภอ sawankhalok อยู่แล้ว สถานการณ์โควิดที่ผ่านมาก็ประสบปัญหา บ้างพอสมควร เพราะเนื่องจากมาตรการโควิดต่างๆ ที่รักษาระยะห่าง รถตู้ที่เคยเดินทางมาสัญจรไปมารถบัสรถประจำทางของบ้านเราก็หยุด การบริการทั้งหมด มันก็ทำให้ น้ำมันยอดเราก็ตกลงไปด้วย แต่ปัจจุบันผ่อนคลายแล้ว สถานการณ์โควิดดีขึ้นแล้วก็เริ่มดีขึ้นค่ะ ความสุขในการทำงานที่ผ่านมาก็คือทำทุกวันให้มีความสุข มีปัญหาก็แก้ปัญหา แล้ว มีความสุขเห็นน้องๆที่เราส่งผ่านความสุข ที่เรามีประสบการณ์มาส่งผ่านความสุขไปถึงพนักงานลูกน้องของเรา และพนักงานสามารถส่งต่อความสุขนั้นไปถึงลูกค้า ก็ทำให้ลูกค้าประทับใจที่อยากกลับมาใช้บริการกับเราอีกค่ะ ก็ทำทุกวันให้มีความสุข มีปัญหาพร้อมแก้ปัญหา อยากบอกว่า คนรุ่นใหม่ มีโอกาสมากกว่า เก่งกว่าในเรื่องเทคโนโลยีมากกว่าคนรุ่นเก่า แต่ขอให้คนรุ่นใหม่ใช้สติ ใช้ความอดทนในการเจอปัญหาอุปสรรค แก้ผ่านก้าวข้ามผ่านไปได้โดยดีค่ะ